สวัสดีครับ อาจารย์อู๋การันตีนะครับ The Time Machine ย้อนอดีตดูอนาคต ปรับฮวงจุ้ยเสริมความสำเร็จกันครับ วันนี้เรามาดูคลิปการพยากรณ์กันนะครับ ช่วงนี้ตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายน จนถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ยาวๆกันเลย ตั้งแต่กลางปีจนถึงปลายปีเลย ดาวเสาร์ของเรานั้น มีการโคจรผิดปกติกันแล้ว เรียกว่าพักเสริฐมนต์กันนะครับ องศาจะน้อยลง ผลของการที่ดาวเสาร์นั้นมีการโคจรผิดปกตินั้น มีผลแน่นอน แต่ผลนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความลับว่าแต่ละราศีนั้นจะเจอเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ ครับก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้เป็นกำลังใจแก่ผมและทีมงานทุกๆท่านด้วยนะครับ การพยากรณ์ดาวเสาร์ย้ายนะครับ ทายโทษทุกทายเสาร์ ดาวเสาร์นะครับมี character ที่ดีก็คือเป็นนักของการขยายครับขยายซ้ายขยายขวา อันนี้คือข้อดีของดาวเสาร์เลยนะครับทำงานไม่ได้อยู่แนวเดียว ขยายซ้ายได้ทีขยายขวาได้ทีนะครับ เพิ่ม ลายการผลิตลายซ้ายลายขวาได้ อันนี้คือข้อดีของดาวเสาร์แต่คนไม่ค่อยพูดกันนะครับ ส่วนดาวเสาร์นะคนก็ชอบบอกว่าเป็นดาวทุกข์ใช่ครับ มันต้องอดทนรออดทนรอความสำเร็จ ทำไปก่อนทำไปก่อนปุ๊บ เงินก้อนเล็กๆไม่เอาเอาเงินก้อนใหญ่ๆอ่ะมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดาวเสาร์เรานั้นทำไมผมถึงเอาตารางนี้ขึ้นมา เพราะว่าปกติแล้วทุกคนก็จะพูดกันว่าดาวเสาร์นั้น อยู่ในราศีกุม อันนี้ก็จะมีผลกระทบกับราศีกุมนะครับ แต่ สูตรของผม ดาวเสาร์นั้นส่งกำลังเป็น 100% ให้ กับเรือนตัวเองเรือนที่3แล้วก็เรือนที่10นะครับผม1 2 3มาก็จะมาอยู่มีผลกำลังให้กับราศีเมษเช่นเดียวกัน แล้วก็มาที่ราศีพิจิกอีก1อัน แต่ละราศีนั้นก็จะมีผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนกันดาวเสาร์ ลองมองว่าเป็นลัคนาราศีเมษเลย ดวงเมืองปุ๊บ ดาวเสาร์เราที่มันอยู่ในตำแหน่งของลาภะนั้น อ่ะวิ่งเข้ามาที่ราศีเมษด้วย วิ่งเข้ามาที่นี้ด้วยก็คือราศีเมษนั้นก็ได้รับ อานิสงส์ของดาวเสาร์จะเรียกว่าอานิสงส์หรืออะไรดีกว่ากันตอบยาก เพราะว่าดาวเสาร์นั้นมีข้อดีก็คืออดทนรออดทนไปเดี๋ยวความสำเร็จจะมา งานใหญ่ๆจะมานะครับ แต่ตอนนี้ มันดันมาเจอกับดาว ตัวเองที่ราศีเมษพอดี ตรงนี้เหมือนกัน ภาพรวมๆดาวเสาร์เขาพูดไปการงานการงานนั้น พอดาวโคจรผิดปกติ ก็หมายถึง ความช้าทุกอย่างจะถูกเลื่อนออกไป ทุกอย่างจะไม่เป็นไปตามที่ กำหนดเอาไว้ ช้าแล้วกำหนดการว่าตามนี้ก็ต้องมีการเลื่อนออกไป ทุกอย่างจะถูกเลื่อนออกไปนะครับ ก็คืองานจะช้ากว่าปกติ ความสำเร็จจะมาช้ากว่าปกติ ที่จะเกิดขึ้น โดยจะเกิดขึ้นมีอะไรบ้าง มีหลาย ๆ อย่าง มีทั้งหมด 3 มุม ส่วนแต่ละราศีนั้นจะมีเกณฑ์กันเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า แต่ละราศีนั้นมีเกณฑ์อะไรกันบ้างครับ ครับมาพบกับการพยากรณ์กันนะครับผม ราศีกันกันนะครับผมชาวราศีกันนั้นจะมีเกณฑ์อะไรกันเกิดขึ้นบ้างนะครับผม ดาวเสาร์ของเราย้ายโคจรผิดปกติกันเกิดขึ้นนะครับผม โคจรเป็นพักเป็นเสริฐเป็นมนนะครับผมพักเป็นเสริฐเป็นมนก็คือดาวเสาร์ของเรา เป็นเรื่องของการงาน เป็นเรื่องของภาระที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้ว ภาระเหล่านี้มันจะคาดหวังมันจะเลื่อนออกไปนะครับผมลักษณะนี้ชาวราศีกันนั้นปกติดาวเสาร์ของเราอยู่ในภพอริอยู่แล้ว ชั่วโมงนี้ นานละผ่านมาเป็นปีละรู้สึกเหนื่อยอ่อนกับภาระที่เกิดขึ้นนะครับผมภาระความรับผิดชอบ ไม่ว่าอาจจะเป็นภาระของตัวเองหรือภาระของผู้อื่น ก็มีสิ่งที่จะต้องเหนื่อย ล้ามานาน หลังจากนั้น ภาระนี้ถ้าให้มองเป็นเรื่องของอะไรโรคภัยไข้เจ็บก็ได้ ภาระของบ้าน ภาระของคนหลายๆคนเป็นลักษณะนี้ครับ ดาวเสาร์ของเราส่งกำลังมาเป็น3กับเป็น10นะครับผมเอาเป็นที่3ก่อน3ไปอยู่ที่มรณะ ภาระนั้นอาจจะมีเกิดเรื่องของความเจ็บป่วย ภาระนั้น เป็นภาระที่เฮ้ยอยากจะอยู่คนเดียวเงียบๆละ ภาระตัวนี้ รู้สึกแย่เหนื่อยอ่อนไปหมด อันนี้ราศีกันก็รู้สึกเหนื่อยมานานแล้วนะความจริงแต่ยังโชคดีที่ดาวพฤหัสเราของเรานั้นย้ายมาอยู่ใน ภพสุภะก็เลยยังมองเห็นความสำเร็จอยู่ทุกอย่างนะครับ ถ้าเป็นมรณะเข้ามาในภพมรณะเสาของเรานั้นก็มีเรื่องของการเดินทางไกล เรื่องของการทำงาน ที่จะต้องมีการเดินทางเกิดขึ้นทำไมถึงการเดินทางนะครับ เดี๋ยวเราวนกลับไปดูที่ตัวที่เป็น10ก่อน ในภพสหัชชะนั่นเองภพสหัชชะนั้น ดาวเสาร์ของเราส่งกำลังมาที่10เช่นเดียวกัน มาที่10นั้นก็คือ มีเกณฑ์ที่จะเฮ้ยทำอะไรเป็นกลุ่มเป็นก้อน กับคนเก่าๆที่เคยรู้จักกัน แต่อาจจะเฮ้ยไม่ถูกกันมาก่อน อาจจะเคยทะเลาะกันมีปัญหากันบ้างมาก่อน เพราะว่าดาว ไอ้ภพตัวนี้เป็นดาวอังคารนะครับผมดาวอังคารกับดาวเสาร์นั้นคือ เคยมีปัญหากันมาก่อน ตอบว่าอย่างนี้ เพราะว่าดาวเสาร์กับดาวอังคารนั้นจริงๆเป็น ดาวที่ไม่ถูกกันพอไม่ถูกกันมาก่อนก็คือเป็นเพื่อนที่มันรู้จักกันมานานก็อาจจะมีไม่กินเส้นกันบ้าง แต่ตอนนี้ มีภารกิจที่ต้องมาทำร่วมกัน เพื่อนเก่า เพื่อนร่วมงานเก่า คนรู้จักกันมานานๆละ7ปี10ปี เลยส่งผลให้ในภพมรณะนั้นมีเรื่องของการเดินทางทำงานเดินทางไกลเกิดขึ้น ก็มีเกณฑ์ที่จะป่วยเจ็บป่วยเกิดขึ้น ก็อย่าลืมนะครับ เตรียมยารักษาโรคยา สามัญประจำบ้านยังไงก็เตรียมเอาไว้ใส่กระเป๋าไว้ด้วยถ้ามีการเดินทางเกิดขึ้นเกณฑ์ที่การเจ็บป่วยเกิดขึ้นก็มีนะครับผมเจ็บป่วยเกิดขึ้นกับอะไรเจ็บป่วยตรงนี้มีอังคารกับเสาร์นะครับผมอังคารอ่ะ ขับรถขับราให้ระวังการเจ็บป่วยก็ ปวดหลังปวดตัวปวดศีรษะมีเกณฑ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้ครับผม การทำงานอาจจะต้องล่าช้าการเดินทางอาจจะไปที่แบบไม่เคยไปมาก่อนไปแล้วก็ทุกอย่างเป็นไม่เป็นตามสเก็ตก็คือ ทุกอย่างเลื่อนได้ตลอดครับมีการโดนค่าใช้จ่ายอยู่เสมอเนื่องจาก ปีนี้ดาวเสาร์เป็นโลกาวินาศด้วย ครับอันนี้ก็คือเกณฑ์นะครับผม เดินทางไกลก็อย่าลืมติดยา รักษาโรคยาประจำตัวไปด้วยนะครับผมแล้วก็ภาระหนี้สิน มันอาจจะไม่เป็นไปตามที่คิดก็วางแผนการเงินไว้ดีๆนะครับผมขอให้โชคดีทุกๆท่านครับชาวราศีกันย์ครับครับขอบคุณมากนะครับตอนนี้จบกันไปแล้วทั้งหมด12ราศีกันเลยนะครับ เสาร์โทษทุกทายเสาร์นะครับเสาร์ย้ายก็ไม่ได้มีอะไรที่มันจะต้องกังวลมากนะครับ อะไรอะไรดีๆอาจจะช้าไปนิดนึงอะไรดีๆ ขยายขยายไปเดี๋ยวตอนนี้เราจับช่องทางกันเจอแล้วนะครับ โอเคครับ ก็อีกอันนึงนะครับก็คือชื่อช่องอาจจะมีการเปลี่ยนไปบ้างนะครับแต่ผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการยกย่องให้เป็นชื่ออาจารย์อูขึ้นมานะครับผม ครับใครมีอะไรฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะตอบแล้วก็จัดการเคลียร์ให้หมดเลยทุกอย่างนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอีกทีนึงนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ